สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาคุณไปสู่สมรภูมิเดือดของ 2 ล้อระดับโลก MotoGP สนามที่ 14 Balaton Park ประเทศฮังการี สนามที่ใครต่อใครพูดกันว่า มันแซงไม่ได้ แต่คำนี้มันใช้ไม่ได้กับมาร์ค มาร์เกซอีกต่อไป เพราะสิ่งที่เขาทำคือ โคตรเหนือมนุษย์ เขาอัดทีเดียว 12 คัน จากกลาง grid พุ่งทะลวงขึ้นมาไล่เก็บเรียงตัวจนทุกสายตาต้องหันมามอง คุณคิดยังไงครับ ถ้าคนอื่นบอกว่าสนามนี้แซงไม่ได้ แล้วมีใครสักคนที่พิสูจน์ว่าผมทำได้ มันจะสะใจแค่ไหน มาร์เกซไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือนักสู้ที่หิวกระหายชัยชนะ เขานำคะแนนสะสมแชมป์โลก 175 คะแนน ฟอร์มการขี่คมกริบจนหลายคนเริ่มถามว่า นี่คือการคืนบัลลังก์หรือยุคสมัยใหม่ที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่เขาเองก็ยอมรับว่ามีพลาดที่โค้ง2เพราะคิดผิดจังหวะ คาดว่าคู่แข่งจะช้ากว่านี้ แต่ดันปิดเส้นทางเร็วเกินไปจนชนกันเล็กน้อย คำถามคือ การชนเล็กๆ แบบนี้มันคือความผิดพลาด หรือมันคือแท็กติกที่ทำให้คู่แข่งเสียจังหวะ ถัดมาเราต้องพูดถึงเปโดร อคอสตาไอ้หนุ่มมหัศจรรย์ของ KTM ที่กำลังเป็นที่จับตามอง วันก่อนแข่งเขาล้มใน Q2 วัน sprint เขาก็มีอุบัติเหตุอีก แต่วันจริงเขากลับขึ้นมาคว้าอันดับ 2 ได้แบบโคตรสะใจ ตามหลังมาร์เกซเพียง 4.3 วินาที เขาให้สัมภาษณ์ว่า บางทีผมต้อง cool down เพื่อจัดการกับตัวเอง คุณว่าเด็กคนนี้ ถ้าใจนิ่งมากกว่านี้จะถึงขั้นล้มบัลลังก์มาร์เกซได้เลยหรือเปล่า อย่ามองข้ามมาโกเบเซคิจาก Aprilia Racing เขาคือคนที่ยืนโพเดียมมา 3 สนามติด เริ่มต้นไม่ดี ต้องวิ่งผ่าน Q1 แต่เขาก็ยังพาตัวเองขึ้นมาแถวหน้าและคว้าโพเดียมอันดับ 3 ได้ นี่แหละครับ นักเก็บแต้มเงียบที่อาจไม่หวือหวาเท่ามาเกสหรืออคอสตาแต่ใครจะไปรู้ ถ้าเขาค่อยๆเก็บสะสมทีละคะแนนคะแนน วันหนึ่งเขาอาจจะปาดหน้าได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเกมแชมป์โลกควรยกให้ความโหด หรือความนิ่ง แล้วก็ถึงเวลาไพ่ตายที่โผล่ลงแบบไม่มีใครคาดคิด จอเก้มาติน ออกสตาร์ทจากอันดับ P16 แต่เขาไล่แซงทีละคันจนจบที่อันดับ 4 เขาพูดด้วยน้ำเสียงสะใจว่า พวกเขาบอกว่าที่นี่แซงไม่ได้ แต่ผมแซงมา 12 คัน นี่คือการตบหน้าสนาม Balaton Park แบบจังๆ คุณว่ามันคือโชค หรือคือฝีมือที่กำลังประกาศศักดาว่าอาปริเลียยังไม่ตาย ในขณะที่พี่ชายบินทะยาน อเล็กซ์ มาเกสกลับบอกว่านี่คือ Weekend to forget เขาพลาด ล้ม เสียหน้า เสียคะแนน และยอมรับว่าต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ นี่แหละครับคือโลกแห่ง MotoGP วันนี้คุณคือฮีโร่ วันรุ่งขึ้นคุณอาจจะเป็นตัวตลก ฟรานเชสโก บัญญายาแชมป์โลกคนเก่า จบเพียงอันดับ 9 บอกว่ามีความรู้สึกดีขึ้นกับรถ แต่ยังพลาด 2 ครั้งเพราะกดเกินไป แล้วนี่คือสัญญาณว่าเขาจะกลับมา หรือเขากำลังจะเป็นอดีตที่ถูกลืม ทุกคนบอกว่าสนามนี้แซงไม่ได้ เพราะ layout มันบีบ เส้นทางมันสั้น แต่ดูสิ นักแข่งบางคนกลับแซงเป็นว่าเล่น นี่มันพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่าสนามมันไม่ได้ปิดกั้นหรอก คนที่บ่นคือพวกที่ยังไม่เก่งพอ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้มาเกสยิ่งเข้าใกล้การสร้าง match point ในสนามญี่ปุ่นหรืออินโดนีเซีย ลองคิดสิ ถ้าเขาตัดสินทุกอย่างก่อนถึงมิซาโน นี่มันคือการฆ่าเกมตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาล คำถามคือ แบบนี้แฟนๆ จะรู้สึกว่าน่าสนุก หรือมันคือการครองยุคที่น่าเบื่อ อคอสตาเด็กระเบิดเวลาที่กำลังรอวันปะทุ อย่าลืมนะครับ เด็กคนนี้อายุยังไม่ถึง 21 แต่เขากดดันมาเกสได้ขนาดนี้แล้ว เขาล้ม เขาพลาด แต่เขาไม่เคยถอดใจ เขากลับมาจบที่ 2 นี่มันคือสัญญาณว่ายุคใหม่กำลังเข้าใกล้เข้ามา ใช่หรือไม่ มาร์ติน สัญญาณอันตรายของอปริเลีย เมื่อมาร์ตินบอกว่า ผมแซง 12 คัน มันไม่ได้แค่สะใจแฟนๆ แต่มันคือสัญญาณให้คู่แข่งระวังว่าอปริเลียกำลังหาทางกลับมา คุณคิดว่าทีมนี้จะเป็นม้ามืดป่วนเส้นทางแชมป์โลกได้หรือไม่ เบเซคิ ความเสมอต้นเสมอปลายคืออาวุธลับ เขาไม่ใช่คนที่ขึ้นข่าวใหญ่โต แต่การยืนโพเดียม 3 สนามติด คือสิ่งที่คู่แข่งควรกลัว เพราะสุดท้ายแชมป์โลกไม่ได้วัดกันที่ไฮไลท์ แต่วัดกันที่ใครพลาดน้อยที่สุด ถ้าคุณตามมาตลอดคุณจะรู้ว่า MotoGP 2025 คือปีแห่งความเดือด มีตำนานที่ยังหิวชัยชนะ มีดาวรุ่งที่พร้อมจะโค่น มีทีมที่กำลังจะป่วนเกม นี่มันคือสงครามเต็มรูปแบบที่ใครก็ตามที่กระพริบตา อาจถูกลืมในพริบตาเดียว ผมอยากถามตรงๆเลยนะครับ คุณเชียร์ความบ้าระห่ำของมาเกส คุณหลงใหลพลังดิบของอคอสตา หรือคุณศรัทธาในความสม่ำเสมอของเบเซคิ ใครกันคือตัวจริงของฤดูกาลนี้ Balaton Park ไม่ได้แค่เป็นสนามแข่ง แต่มันคือสนามพิสูจน์คน มันพิสูจน์แล้วว่าใครบอกว่าแซงไม่ได้ แปลว่าคุณไม่เก่งพอ และมันทำให้ชื่อของมาเกส อคอสตา เบเซคิ มาติน ถูกเขียนด้วยไฟบนหน้าประวัติศาสตร์ คำถามสุดท้าย คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเห็นว่าใครคือราชันสองล้อของปี 2025 เพราะเกมนี้มันเพิ่งเริ่มเดือดเท่านั้น